บ่หลายอย่าห่างได้พี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมากะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาครับถ่ายกับเราได้เนาะสร้างกำลัง แอ้มเฮือนกำลังมุงอยู่ตอนนี้ แกะลงมาโลดถงปลานะ ยังวังใดคือเห็นถิ่มอยู่ตารางพี่ บานนี่ลากขึ้นถึงเฮือนเลย มุงเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนี้มุงเรียบร้อยเลยเนาะ มุงเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยส่วนไม้ก็ดี นี่เด้อ FC หลายคู่หลายคนก็ ที่เฮาลงคลิปไปล่าสุดนี่ก็คอมเมนต์กันมาหลาย พอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง ค่าทรงค่าสร้างอะไรเนาะ แล้วยังไม่เบิ่งว่าเขา มุ่งแต่เฮิงเขาใดอันนี้ มุงแต่มุงมือนี่บ่อันนี้
เจ้าเจ้าเจ้า มุงเศร้า
โอ้แอมก็แอมมือนี่เนาะใส่เสื้อไหม เป็นเพลง
เออ
บ้านบอลน่ะคือบ่ไว้อยู่นอกพี่ซะ ฮะ ของเล่นลูกน่ะคือบ่ไว้อยู่นอกพี่ ต้องได้เห็ดลังหารคือเก่าเนาะ ปกติเข้าแล้วบ่
เจ้าเจ้า
บัดมันห่อนก็ห่อนเนาะอบเอา
บ่เว้าแล้ว
แล้วไวเลยเนาะ เฮ็ดแต่เช้าบ่
โดย
สบายดีเด้อช่าง
สบายดีครับ
เอาอยู่บ่
กินอยู่บ่
แล้วก็
สบายดี บ่าวลาว สบายดี สบาย
โดย สบายดี
แม่นอิหยังเน่าๆ มาเนาะ
ขอบใจ ขอบใจ
เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์
แล้วแล้ว
คิดว่าสิแล้วบ่มื้อนี้นะ เพราะว่าเหม็นหอยเน่าบ่จัก เออ เหม็นกบเน่า เบิ่งดูนางร้อยกบนี่มันตากแดด มันตายพูอยู่นี่
ซื้อมาไปตากแดด
เพราะเขาห่มให้มันตายเบิดนี่ นี่มันฮ้อนแดดนี่นอนตายปิ้นท้องพังลูกพังหลังอยู่นี่ อิหยังเกาะในของนี่ จิหล่อใช่บ่ กะปู กะปูก็สิตายตากแดดนี่แหละ
โอ้ ขนมก็กลางอยู่ไม้พุ่น นี่นะ นี่ข้างหน้าจัง
เออ
โอ้ย เหลือคันไดกับระเบียงเด้ บ่แล้วดอกมื้อนี้นะ
เออ
คันบ่แม่นมื้ออื่น
ตัวแล้วนี่มันตัวแอมนี่แล้วว่ะ
อ๋อ
ระเบียงคันไดบ่แล้วดอก
ก็หมายทางสิแล้วเบิดได้ได
โอ้โห
บ่แล้วเนาะ
บ่แล้วดอก
มีไผเข้ามาหรือบ่มัน
บ่าวนงพาเลาะ
มีแต่บ่าวนงพาเลาะ อ่ะ
ห่วย ตีแบบก่อนนะ
จวดจาดแล้วมีไม้แล้วกันเนาะ แล้วมีไม้แล้วก็จวดจาดแบบนี้นะ
คือว่าบ่แล้ว คือบ่แล้ว บ่แล้ว จักเทื่อก็คือแบบ ไม้บ่พอ ของบ่ครบ ว้า บ่ว่าติเหม็นกบเน่านี่ลอย
แม่น
ซื้อมาให้แล้วยังปาให้มันเน่า
อ่ะ ให้ได้ไหม ให้เกิ่งได้ไหม เต็มร้อยนะ
ให้เกิ่งอ่ะ
กินอยู่บ่
กินบ่ ก็เราบ่กิน เรากินบ่เป็น จะกินเอง
เป็นหยังกินบ่เป็น คือว่าเห็นกระดกอยู่
กระดกไปแล้ว จักมันเป็นอะไรเราอะ
หรือว่าข่อยซื้อมาผิดบ่
บ่
เราต้องแบบกินนม
ข่อยซื้อสีมาผิดบ่
บ่ บ่ได้ว่า
เรามากินนมไอ้เกิ่งนั่น เรามากินเอ็มร้อย
ปลามันบ่ให้ฮ้อนแดดบ่
บ่เอาหักมางาใหม่มาปลูกอันนั้นมาเลยนะ
สิตายเบิดซะแล้ว เอาทางนางลอยนี่ไปใส่ก่อน ຢືມຖັງນະ ໄປລົດຖັງໜຶ່ງ ຕັກນ້ຳ ເອີ ຕັກນ້ຳໃຫ້ນ້າໃສ່ ຖັງນະເມືອ.
ເຮັດແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນເນາະ.
ເບິດແລ້ວຂະໜົມນະ ຂະໜົມປີດນະ ກິນເບິດແລ້ວ ຍັງບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຕຽງບໍ່ ອັນນີ້ນະ? ບໍ່ໄດ້ຍົກໄປໃສ່ຕຽງລອງເບິ່ງບໍ່?
ກໍໄດ້ ເວລາເຮົານັ່ງມັນຈຶ່ງເຢັນ ແລ້ວກໍຂັງມັນໄວ້ ໃສ່ເຕີຽງ.
ບໍ່ ມັນເພັງ ໄປຕຽງຄູໄປ ລົງມາ ມາໃສ່ສາຍດຽວຄັກແທ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງແຫຼະ.
ວ່ານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ
ລຸງ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ຫາກັນ ກໍໄປນີ້ຢູ່. ຊິຂຶ້ນຊະບໍ່?
ຂຶ້ນແລ້ວ ໃຫ້ລາວລົງມາກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ບ່າວລາວ
ກິນເຂົ້າແລ້ວນີ້.
ສະບາຍດີ.
ເຮີ້ຍ
ບໍ່ເຊື່ອແຕ່ມື້ວານ.
ເຮີ້ຍ ເສື້ອໂຕນີ້ ເຮີ້ຍ ເສື້ອໂຕນີ້ຄືເຮັດໃສ່ຄຸ້ນໆແທ້.
ນີ້ ມື້ວານ
ແມ່ນຊະບໍ່?
ຄຸ້ນໆ
ມາແລ້ວ ບາດນີ້ຄືມັກແທ້ໂຕນີ້ ມັກແຮງບໍ່ເສື້ອໂຕນີ້ບໍ່? ໂຊບາໂຊໄລນີ້.
ໂອ້ ເຢັນເດ້ ບຸນມີ ບຸນມີເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ ວ່າພື້ນຕາລາງນີ້ມັນຕ່ຳເນາະ ຄັນວ່າຊິຜູກເຊືອກໃສ່ຕາລາງມັນກະຊິຕາກເສື້ອຜ້າບໍ່ຫວິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຫວິດບໍ່? ມັນຕ່ຳກະເທີນບໍ່?
ເອີ ໄປເບິ່ງສວນເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດຄືຊິເປັນແປນແດ່ມື້ນີ້. ເອີ ເທີ ຂຸດໜານຜັກ ເອີຍ. ໜານຜັກນາງລອຍບໍ່ອັນນີ້?
ເອີ ບັດນີ້ຈະລົງມາຂຸດ.
ໜານຜັກນາງລອຍເປັນແນວນີ້ເນາະ. ບໍ່ແມ່ນບອກເລກບໍ່ອັນນີ້? ບໍ່ແມ່ນບອກເລກບໍ່? ເອີ
ດິນ ດິນ ດິນງາມ.
ແມ່ນ 30 ເລີຍບໍ່ນາງລອຍ?
ເອີຍ ປາມັກສູນ
30 ເລີຍບໍ່? ດິນນະງາມຢູ່. <laughs> ເຫັນເພງ ໄປເບິ່ງມຸມໄກໆກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງມຸມສີໄກໆກ່ອນ ເຮືອນນາງລອຍນີ້. <coughs> ມື້ນີ້ບໍ່ມີໃຜເຂົ້າມາວ່າຊັ້ນ. ທີ່ຈິງເອົາບ້ານບອນນີ້ລົງມາຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ ມັນຈັ່ງເຢັນ.
ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເອົາ ມື້ນີ້ວ່າຊິຮັບພວກນີ້ເມືອເລີຍໄດ໋ ຈະເມືອກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍເດ້ ທັງຜົວທັງເມຍວ່າ ຊິໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປ.
ແໝ ຄືຕັດສິນໃຈໄວແທ້.
171
ຮະ ຄືມາຕອບໄວແທ້.
ຕອບແບບບໍ່ຄິດນະບໍ່?
ບໍ່ຄິດກ່ອນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ທັນຄິດເລີຍເນາະ ຕອບຢ່າງດຽວ. 171 ນະ.
ຕອບແບບໄມ່ທັນຄິດເລີຍ.
ຊີເມັນແທ້.
ນີ້ແປ້ນເສດແປ້ນໜຶ່ງໃຫ້ເພິ່ນເຮັດງານເດ້ ຫາວ່າສວຍ ເຮົາເຮັດເປັນ ມີທີ່ເຮັດເປັນ.
ໃສ?
ມີເຮັດເປັນ ໝ່ອງວາງເດ້ ຄືເຮົາຢູ່ນຳຖຽງໄຮ່ຖຽງນາ.
ວາງຢູ່ໃສ? ຢູ່ໃນຕູບນະ.
ເອີ ເຮັດເປັນເສດເດ້ ເຮົາຊິເຮັດເປັນ ເຮັດເປັນກະດີມາເດ້ ເອົາແປ້ນໃສ່ ວາງຖ້ວຍວາງຫຍັງໄວ້ ໝາຂຶ້ນໄປມັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ເລຍເດ້ ມັນສູງ. ຈະຄິດອອກແລ້ວເຂົາວ່າ.
ກໍແມ່ນຢູ່.
ແລ້ວມັນກໍຊິສະບາຍເດ້ບາດນີ້ ກໍນະ ໝໍ້ແຫ້ງແຕ່ກະໂປງເອົາຂຶ້ນວາງໃຫ້ຫັ້ນເລີຍບາດນີ້ ໝາກໍບໍ່ເຖິງ. ຈະບອກໃຫ້ເຮັດເບິ່ງດູ ໃຫ້ແລ້ວເຮືອນກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ເອົາລົງໄປພຸ້ນ ເອົາລົງໄປໄວ້ຕຽງພຸ້ນ ແລ້ວກໍລົງໄປນັ່ງ.
ເໝັນເນົ່າກະປອມເນົ່າ.
ຈັກມັນປະໄວ້ທີ່ຫຍັງ.
ເອົາ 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 ກິນເບິດແລ້ວຂະໜົມໃນມືນະ ຂະໜົມໃນມືນະກິນເບິດແລ້ວ.
ເຫັນກະປູເນົ່າເດີ.
ຖືເຂົ້າມາພີ້ໂລດ. ໄປທາງໃດບາດ?
ບາດເນົ່ານະລົງລືມເຈົ້າຂອງ ຖິ້ມຊະຊາຍເອີຍ.
ອັນໃດ?
ຕາຍກໍກະທັງຖິ້ມ.
ຫາເກີບ ເວລາຊິໃສ່ຈັ່ງຫາ.
เบิดเท่านี้บ่แป้นบัดนี้
เด้ ตารางเฮือนเด้
เออ
สิเหลือแล้วล่ะ
ฮอดเหลือบัดนี้นะ
เหลือสี่ห้าแผ่นนี่แหละ พอติดเถอะ โอ้โห มันแม่น 171 บ่เนาะ 171 ได้
น่ะ
อ่ะ ก็ 171 171 คนอีสัง
ก็ว่าจักเม่นเฮ้ย บ่มีเม่นนะ 100
มันเซ็นพอแฮงแล้ว 171 แล้ว
อันนี้ค่อยออกนี่ คำว่าออกเซ็ตกองดำ
มันบ่แม่นแต่ทางนั้นพูด อันนี้มัน 170
2 เมตร
171 บ่จักเลยติ
ว้าว
อ่ะ 171 ยังบ่จัก
มา มา มา
โตบ่เข้าใจเด้ บ่เข้าใจ เพราะว่า 171 171 ก็ 171 แล้ว 71 โอ้
ก็เอิ้นแม่นดีกว่า
มันบ่แม่นเม่นน่ะนะ เส้น
เอิ้นบ่คือกันอีกบาดนี้ โอ้ย
<laughs> หันเส้นแล้วมันเส้นหนึ่ง เม่นนั่นมัน เอามาเบิ่งกันนะ 200 พอแฮง 71 อันนี้แล้วมันฮะ ไป จับไว้นะ บ่แม่นจับวางไว้โลด
ลูกสาวไปทางใดเบิดแล้วลูกสาว
เกี่ยวข้าว
โอ้ ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
เขาเริ่มสิเกี่ยวแล้วได้
บ่แม่น
เดี๋ยวว่าเขาเริ่มสิเกี่ยวข้าวแล้ว คอยข้าวมันสิเริ่มสิลงนอนอยู่เบิดเลย ยังคิดยากอยู่นี่ เกี่ยวข้าวอย่างน้ำ
แฮงลำบากเนาะ
ลำบาก ลำบากอะไร คนก็น้อยอีก
คนไทยเขา
ฮะ
ว่าแต่ไทย
ไทยอันนี้เขาเกี่ยวข้าวแบบ
ว่ามันไปบ่ได้ได้รถไถ รถเกี่ยวข้าว คันมันไปได้ก็ให้ลงเกี่ยวแล้ว เขาบ่ได้สอ อันนี้มันเข้าบ่ได้
น้ำ
ทางไปน่ะก็มีแต่น้ำ ขี้ตม ไฮ่นาน่ะก็น้ำ เขาสิลงบ่ มันคาแล้วแล้ว
วันได้เฮาอยู่กลางๆ ใส่กำลังหมู
บ่ ใส่ข้าวปลูกผิดปีนี้ ปกติน่ะใส่ข้าวกลาง ปีนี้เพิ่นว่าดอคักอีหลี คำพ้นมันบ่ดีมันก็นั่นอยู่ดอกมันหนทางมันก็ไปหดนา
มันบ่แม่นดีแล้วพ้นน่ะมันเกินเนาะมาเกินตอนปลายๆนี่
แม่นทางมันก็ซ้ำหนทางขนุนนี่ทางไปนาเฮ็ดได้มันเปื้อนมันหล่น
เอาออกมาเห็นยังเอาลงพุนแล้วนะเฮ้ยพอดียากโตนั่น วงเวียนสังเวียนไข่ตีกัน
ใครแต่ว่าแนวเลื่อยนะมันเข่าเนาะ2 บาท 3 บาทมันขาดโลด
เท้าเขาเลยนะ
เจียนนะเด้อ
โอ้ยเอามาไกลๆเขาหน่อยนะ <laughs> อย่าเนาะเท่เว้ย
ยานแล้วเจียนแล้วนะ
เจียนบ่เจียนเขาก็ใส่เบิ่ง
ดีว่ะ
เอาแล้วจมูก ไอ้นี่เขาบ่ขาย
ครับ71กินี่เป็นนั่นอันนี้ค่อยออกใน75เมตร71 5เมตร
คือสบายอยู่เนาะมันบ่แดดเนาะ
โดย
มันห่ม
เบิ่งหาจะเอาไปใส่อยู่เตียงก่อน
อะไร
นะ
เบิ่งว่ามันสิล้มเตียง
ล้มยังสิบ่ล้มเด้อเที่ยงมักใหญ่บริการนางน้อยกับลูกเลย
เอามาไม่แบบ
ถูกสุดพุ่นเลยด้วยต่ออยู่พุ่นเลยหลาย
ดูเผาสุดสิให้มันสุดก็ได้
แล้ว
อันนั้นที่ได้สิจงเป็นหู้ไว้บ่
บ่เด้
เดี๋ยวสิจงเป็นหู้ไว้อีก
อัดจนเบิดเอาจนเพิ่นบ่มีมงหันใจเลยลองเบิ่งเอ้าคันซั่นสิบ่ออกมาเลยนอนเห็นได้เฮือนใหม่ก็ <laughs> สิบ่ออกนอกอัดจนมันลมบ่เข้ามันสิบ่ฮ้อนบ่
แตกมาแต่คุณเลยความเป็นพุ่นแต่ว่าแบบนี้
บ่ได้ตัวตัดให้เฮาโลด
กินเป็นบ่ปลา
โยกินปลาบ่เป็นมันก็ขมังเลย
3 เมตรเท่าไหร่
2 เมตร 30
2 เมตร 30เต็มบ่บ่ได้เม่นบ่ได้แม่นบ่
บ่เอาดอกแม่นนะมันบ่อยู่มันมีมองอยู่คันมันแม่นได้
2 เมตร 30
พอดีเลยติ
โอ้ย แป้นนี่ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว เบิดแล้ว
เออ
สิเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าแผ่นค่ะ
เหลือบ่
เหลือ
เหลือแล้ว
ตัวนั้นเหลือซ้ำบ่
ก็บ่ ยังบ่ว่าเหลือ แต่ต้องเหลือ
คนเหลือกันประมาณสี่ห้าแผ่นเหลืออยู่แล้ว
เออ มีแนวใส่เฮ็ดอยู่ดอก ยังมีแนวใส่เฮ็ดอยู่เด้อ
โดย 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 จ้า จ้า จ้า
เอาสองเส้นเนาะ เหลือเนาะ
อีหยัง
จักสิเฮ็ดหยังดอก จักยามใดให้น้องเอ้ยฮัก
2 เมตร 30 แล้วนะ
มีแนวซี้ให้เฮ็ด ซี้ให้เฮ็ด
มีแนวซี้ให้เฮ็ด
ซี้หนักๆ เนาะ ซี้ให้เฮ็ดเนาะ
มื้อนี้เอาแอมแล้วขึ้นนะ มื้อหยุด มื้อสั่งหยุด มื้อฮื้อกลับมาบ่ เออ
มื้อฮื้อมาแล้วคือว่าเฮ็ดให้แล้วเลยบัด
เออ โอเค
เฮ็ดงาน เฮ็ดงานรับเงินจบ
รับเงิน บ่รับเงินละข้อยก็สิมาตรวจงานก่อนได้ ข้อยยังสิจ่ายเงินได้ มาตรวจงานก่อน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนที่เข้าเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลยเนาะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำบายดี สำบายดี